สารานุกรมฟุตบอลไทย EP 36 อำลาอาลัยสดุดีเรื่องราวของ “ชลิต สัตตบรรณ” ตำนานนักเตะทีมชาติไทย ข่าวเศร้าของวงการลูกหนังไทยไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ กับการจากไปของ “ชลิต สัตตบรรณ” ตำนานนักเตะทีมชาติไทยยุค 80 ที่เสียชีวิตอย่างสงบเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา สารานุกรมฟุตบอลไทยตอนนี้จะพาแฟนบอลทุกท่าน ไปรำลึกถึงอดีตนักเตะทีมชาติไทยรายนี้ ที่จะยังคงอยู่ในตำนานของวงการฟุตบอลไทยตลอดไป เริ่มต้นกับสโมสรไทยประดิษฐ์ “ชลิต สัตตบรรณ”เกิดเมื่อวันที่ 7 มีนาคม พ.ศ. 2500 เริ่มมีชื่อเสียงในวงการฟุตบอลกับสโมสรไทยประดิษฐ์ โดยในปี พ.ศ. 2523 ขณะที่เจ้าตัวค้าแข้งอยู่กับสโมสรไทยประดิษฐ์นั้น ทีมยังคงเล่นอยู่เพียงระดับถ้วยพระราชทานคอ หรือดิวิชั่น 3 ของไทยในสมัยนั้น แต่ฝีเท้าก็เตะตาสตาฟโค้ชทีมชาติไทย จนถูกเรียกติดทีมเยาวชน และก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุด B ในการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพในปี พ.ศ. 2523 ซึ่งนับเป็นก้าวแรกของเจ้าตัวกับการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ รางวัลควีนสตาร์ในปี พ.ศ. 2525 ทีมไทยประดิษฐ์ส่งนักเตะให้กับสโมสรฮาก้ายืมตัวไปใช้งาน ในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยพระราชทานควีนส์คัพและผลงานของทีมก็ปราบเหล่าทีมดังจนทะลุไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย แม้จะไม่ผ่านไปถึงรอบรองชนะเลิศ แต่ฝีเท้าของ “ชลิต สัตตบรรณ” ก็เข้าตาคณะกรรมการจนได้ติดทีมยอดเยี่ยมในตำแหน่งกองกลาง หรือเรียกว่ารางวัลควีนสตาร์ย้ายสู่สโมสรธนาคารกรุงเทพ ฝีเท้าของ “ชลิต สัตตบรรณ” โดดเด่นจนหลายสโมสรยักษ์ใหญ่พากันแย่งตัว แต่สุดท้ายเป็นสโมสรธนาคารกรุงเทพ ที่เป็นหนึ่งในสโมสรชั้นนำยุคนั้น สามารถเอาชนะใจของเจ้าตัว ไปผนึกกำลังกับแข้งบัวหลวงที่มีขุนพลทีมชาติไทยหลายราย เช่นเฉลิมวุฒิสง่าพล พิชัยคงศรี ศิริชัยแย้มแสง สมพงษ์วัฒนา ภักดีโชยสิทธิ์ และบุญนำสุขสวัสดิ์แชมป์แรกกับทัพบัวหลวง หลังจากย้ายมาร่วมทัพบัวหลวงในปี พ.ศ. 2526 เพียงปีเดียว “ชลิต สัตตบรรณ”ก็ผนึกกำลังกับเพื่อนร่วมทีมคว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานควีนส์คัพได้สำเร็จ และนับเป็นแชมป์ถ้วยใหญ่ใบแรกในระดับสโมสร ที่เจ้าตัวคว้ามาครองได้สำเร็จในชีวิตการค้าแข้ง แชมป์ถ้วยก2สมัย 1 ปีต่อมาธนาคารกรุงเทพผงาดคว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานกในปี พ.ศ. 2527 ซึ่งเป็นถ้วยการแข่งขันดิวิชั่นสูงสุดของเมืองไทยในสมัยนั้น นับเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของ “ชลิต สัตตบรรณ” กับการย้ายมาร่วมทีมและสร้างเกียรติประวัติคว้าแชมป์สโมสรสูงสุดของเมืองไทย ก่อนจะพาทีมคว้าแชมป์ถ้วยกอได้อีกสมัยในปี พ.ศ. 2529 แชมป์คิงส์คัพในปีพ.ศ. 2526 นับเป็นปีทองของกองกลางตัวตัดเกมกับการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในหลายรายการ และหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตการเป็นนักฟุตบอล เมื่อเจ้าตัวติดทีมชาติไทยชุดคิงส์คัพในปีนั้น ก่อนจะคว้าถ้วยแชมป์ได้สำเร็จ โดยมีนักเตะระดับตำนานในชุดนั้น อย่างสุทินชัยกิติ ปิยพงษ์ผิวอ่อน อำนาจเฉลิมชวริต และวรวรรณชิตาวนิช แชมป์ซีเกม การแข่งขันฟุตบอลซีเกมถือเป็นการแข่งขันที่นักฟุตบอลในอาเซียนทุกคน ฝันอยากจะสัมผัสเหรียญทองสักครั้งในชีวิต และสำหรับนักฟุตบอลไทยคือเหรียญรางวัลที่แฟนบอลทั้งชาติรอคอย ชลิต สัตตบรรณก็มีความฝันนั้นตั้งแต่เด็กที่อยากจะคว้าเหรียญทองซีเกมให้ได้สักครั้งในชีวิต จนในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 12 เมื่อปีพ.ศ. 2526 ที่ประเทศสิงคโปร์ เจ้าตัวก็ผนึกกำลังกับเพื่อนร่วมทีมคว้ารางวัลนี้ได้สำเร็จ ยิงซาอุถึงถิ่น แฟนบอลไทยอาจไม่เคยรู้ว่าครั้งหนึ่งทีมชาติไทยเคยบุกชนะทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ยักษ์ใหญ่ของทวีปเอเชียได้ถึงถิ่น โดยเกิดขึ้นในเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2527 โดยเกมนั้นชลิต สัตตบรรณกองกลางทีมชาติไทยสามารถยิงได้ถึง 2 ประตู พาทีมชาติไทยบุกชนะซาอุดิอาระเบีย เป็นเกมแรกและเกมเดียวในประวัติศาสตร์ที่คู่นี้เคยเจอกัน จากฝีเท้าที่เป็นที่ยอมรับของแฟนบอล และการเล่นฟุตบอลที่ไม่เกเร มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้ชลิต สัตตบรรณมักได้รับเลือกจากแบรนด์สินค้าชุดกีฬาในสมัยนั้น มาเป็นนายแบบสินค้าอยู่บ่อยๆ นับเป็นการบ่งบอกได้ว่าชลิต สัตตบรรณถือเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงแห่งยุค 80 ของวงการฟุตบอลไทย ด้วยเกียรติประวัติที่ชลิต สัตตบรรณได้ทุ่มเททั้งในระดับสโมสรและทีมชาติไทย พร้อมกับความสำเร็จมากมายอีกหลายรายการที่อาจกล่าวถึงไม่หมด สารานุกรมฟุตบอลไทยและฟุตบอลไทยในอดีต ขออำลา อาลัยและสดุดี เกียรติประวัติของตำนานนักเตะทีมชาติไทย เพื่อเป็นที่จดจำของวงการฟุตบอลไทยตลอดไป ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากเพจสารานุกรมฟุตบอลไทย โดยในตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยเรื่องใดต้องรอติดตาม